Hey man, so what's up? Are you ready to learn English with Teacher Ten? Check it out.
Hello everyone. สวัสดีนักเรียนชั้นป.3 ที่รักทุกคนนะครับ และก็คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับ วันนี้ทุกคนมาพบกับ Teacher เติ้ลอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ดีใจมากที่ได้เจอกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งในคลิปสอนทำแบบฝึกหัด on hand นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็น EP ที่ 6 แล้วนะครับ รวดเร็วมากเลยนะครับ EP ที่ 6 แล้วแป๊บเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอเริ่มต้นเลยนะครับสำหรับการทำแบบฝึกหัด นักเรียนก็เติมนะครับ ที่เป็นส่วนของชื่อนะครับ เป็นภาษาอังกฤษก็ได้ภาษาไทยก็ได้นะครับ ใส่ชั้นของตัวเองลงไป3ทับอะไรแล้วก็เลขที่นะครับ นี่ก็คือสิ่งที่พวกเราเติมลงไป ในส่วนของนักเรียนจะเป็นภาพขาวดำนะครับ เป็นตัวที่ไม่ใช่สีแบบนี้ ก็ให้ระบายสีลงไปนะครับ ตกแต่งให้สวยงามนะครับ มาดูหน้าแรกกันเลย นี่นะครับ นี่คือหน้าแรกของพวกเราที่เราจะได้ทำนะครับ ซึ่งอยู่ในบทที่ 5 จะเป็นเรื่องที่มีชื่อว่า Good Health นักเรียนออกเสียงตาม teacher นะครับ Good Health แล้ว Good Health แปลว่าอะไรนะครับมาดูแปลว่าอะไรนะครับ แปลว่าสุขภาพดี ซึ่งทุกวันนี้พวกเราคงจะทราบกันดีว่าจากสถานการณ์โควิดนะครับทำให้พวกเราจะต้องดูแลสุขภาพให้มากขึ้น เพราะว่าสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ถ้าสุขภาพไม่ดีหรือว่าเราติดโควิด หรือว่ามีอะไรก็ตามที่ทำให้ร่างกายไม่โอเค จะส่งผลกระทบไปทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิต การเรียน หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องพาไปหาหมอ คุณหมอก็ต้องทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะต้องไปในจุดที่ต้องรักษาอาการป่วยต่างๆ เราสามารถป้องกันได้นะครับมาดูตัวที่หนึ่งอันนี้เราน่าจะรู้อยู่แล้วคุณครูให้เปิดดูในบทที่ 5 เลยนะครับ ตัวที่ 1 ตัวนี้ก็คือแปรงฟันนะครับแปรงฟันภาษาอังกฤษว่ายังไง ให้เปิดดูเองนะครับ อยู่ในหนังสือเล่มใหญ่นะครับ เล่มสีชมพูคุณครูจะไม่เขียนให้ดู เดี๋ยวจะตอบได้หมดนะครับต่อไปอันที่ 2 อันนี้ก็อยู่ในบทที่ 5 เหมือนกันหน้าแรกเลยนะครับ ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกาย คือในรูปก็คือ play football แปลว่าเล่นฟุตบอล แต่ว่าให้รวมเป็นคำใหญ่ไปเลยคำว่าออกกำลังกายนะครับ มันจะมีอยู่ในหนังสือนะครับ ไปเปิดดูนะส่วนคำนี้เป็นคำเพิ่มเติมที่ teacher อยากให้พวกเรามี และก็ให้พวกเราจดลงนะครับคำนี้คือคำว่า ดูนะครับ eat อ่านว่า eat ออกเสียงตาม teacher นะครับ eat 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 แปลว่ากินนะครับคุณครูจะเขียนคำแปลให้ข้างล่างกิน ต่อไปคำนี้นะครับ รู้ไหมคำนี้คืออะไร คำนี้มันแปลว่าผักนะครับ หลายคนอ่านผิดนะครับ ไปอ่านว่า vegetable อะไรเงี้ยครับไม่ใช่นะครับ มันอ่านว่า vegetable vegetable นี่คือคำที่แปลว่าผักนะครับ vegetable โอเค ต่อไปนะครับ ให้พวกเราดู ทีนี้ข้างล่างคืออะไร เขาอาบน้ำนะครับเขาอาบน้ำเพราะฉะนั้น อาบน้ำภาษาอังกฤษมีอยู่ใน หนังสือนะครับ ให้พวกเราไป ศึกษาไปเปิดดูเพิ่มเติมนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นในหน้านี้ให้หนูเขียนตามคุณครูนะครับว่า eat vegetable ก็คือกินผักนั่นเอง vegetable แปลว่าผักนะครับ ส่วนคำอื่นมี ต่อไปหน้าที่2ของเรานะครับ อันนี้เป็น ตัวที่ฮิตมากนะครับ นักเรียนจะต้องรู้จัก เขาใช้คำว่า get vaccine ทุกคนพูดตาม teacher นะครับ get คำที่หนึ่งนะครับ ออกเสียงพร้อมกัน get get vaccine vaccine แปลว่าอะไร แปลว่า get แปลว่าได้รับนะครับ ส่วนคำนี้ก็คือวัคซีนนั่นเอง เพราะฉะนั้น get vaccine ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า vaccine คนไทยเรียกวัคซีนนะครับ ใกล้เคียงกัน ก็คือรับวัคซีนนั่นเอง ถ้าเกิดไม่ได้จำเป็นแค่เรื่องวัคซีนโควิดนะครับ แต่อาจจะเป็นวัคซีนของไข้หวัดใหญ่ วัคซีน ไวรัสตับบีอะไรเงี้ย ก็คือนักเรียนก็ ไปตามคุณหมอนัด หรือว่าตามรอบที่โรงเรียนนัดมา คุณหมอก็จะประสานคุณครูนะครับ เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็ เป็นคำศัพท์เพิ่มเติม พวกเราจะได้รู้จดลงไปเลยนะครับ ทีนี้ก่อนนักเรียนจะทานอะไรนะครับ เช่นผลไม้ หลายคนคุณครูเห็นซื้อผลไม้จากตลาดแล้วมากัดกินเลยไม่ได้นะครับ หนูจะต้องเอามาล้างก่อนนะครับ ทีนี้คำว่าล้างภาษาอังกฤษว่าอะไรนะครับ เขาใช้คำว่า wash ทีนี้ผลไม้ที่เราล้าง เราใช้คำว่า fruit F R U U นะครับ I แล้วก็ T wash fruit นะครับ ก็คือล้างผลไม้นะครับ ถ้าผลไม้หลายลูกล่ะ นักเรียนก็เติม s เข้าไปคุณครูจะใส่เป็นสีเขียวนะครับ กรณีที่มันมีผลไม้หลายผลนะครับ มีอยู่ 3-4 ลูกนักเรียนก็ใช้คำว่า wash fruits เติม s เข้าไป wash fruits แต่ถ้ามีลูกเดียวนะครับ หนูไม่ต้องเติม s นะครับ เพราะว่า s เป็นตัวบ่งบอกว่ามี2อย่างขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ คนสัตว์สิ่งของสถานที่ เพราะฉะนั้นในภาพนี้มี apple apple ลูกเดียวก็เป็น wash fruit นะครับ โอเค ต่อไป พอเราล้าง ผลไม้ที่เราจะกินเสร็จเราก็ต้องล้างมือนะครับ ก็มีอยู่ในหนังสือเช่นเดียวกันไปดูนะครับ ต่อไปสุดท้ายนอน ก็ต้องเข้านอนให้เร็ว คุณพ่อคุณแม่หลายท่านยังไม่ทราบเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพในการนอนนะครับ เด็กๆจะต้องนอนประมาณไม่เกิน3 ทุ่มนะครับสำหรับเด็กป.3 เพราะว่าประมาณ4 ทุ่มถึง5 ทุ่มไล่ไปจนถึงเที่ยงคืนนะครับ จะเป็นช่วงที่ร่างกายจะหลั่งโกรทฮอร์โมนที่ไปซ่อมแซมร่างกาย และทำให้สุขภาพเด็กแข็งแรง เพราะฉะนั้น คุณพ่อคุณแม่ฝากไปยังคุณพ่อแม่นะครับว่าหากอยากให้บุตรหลานนะครับ สุขภาพดีจะต้องพาเข้านอนให้เร็วนะครับ ก็คือประมาณสัก3 ทุ่มนอนได้แล้ว อย่าให้นอนดึกนะครับ ถ้ายิ่งเด็กยิ่งนอนดึกเท่าไหร่ โอกาสที่เด็กจะร่างกายไม่แข็งแรงแคระแกร็นมีสูงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ลูกของเราสุขภาพดี จะต้องพาเข้านอนแต่หัวค่ำนะครับ โอเค ต่อไปแผ่นที่3อันนี้ง่ายมากเลย นักเรียนแค่ระบายสี ระบายสีเจ้าอาหารที่มันทำให้เราสุขภาพดี คำนี้อ่านว่า color แปลว่าสีนะครับ ถ้าเป็นคำกริยาแปลว่าระบายสี the good health color the good health แปลว่าให้ระบายสีอาหารที่ดีต่อสุขภาพGood health นะครับ เป็นชื่อบทของเรา แปลว่าสุขภาพที่ดี เพราะฉะนั้น เมื่อรู้แบบนี้แล้วนะครับ เรามาดูตัวแรก โอ้โห อันนี้คือของชอบเด็กๆนะครับ มี soft drink french fry นะครับ หรือ ก็เป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าชิปก็มีนะครับ ชิปที่แปลว่า มันฝรั่งทอด แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์ อันนี้เป็นอาหารที่ค่อนข้างจะทำให้อ้วนนะครับทำให้แบบว่ามีไขมันในเลือดสูง ก็ถือว่าไม่ใช่อาหารที่ดีนักเรียนไม่ต้องระบายนะลูก ก็เว้นไว้ แต่ทีนี้อันนี้ผักและผลไม้อย่างเงี้ย โอเค หนูระบายเลย ระบายสวยๆนะครับ ดูรูปภาพเอาเองว่าอาหารชนิดไหนที่ดี โดยที่เราดูจากหนังสือประกอบ หนังสือเรียนประกอบนะครับ คุณครูเชื่อมั่นว่าเราทำได้หน้านี้ง่ายๆ โอเค ต่อไปหน้าที่4แล้วแป๊บเดียว ให้พวกเราเขียนคำศัพท์ลงไปนะครับ อันนี้คุณครูจะให้พวกเราใช้ความสามารถเฉพาะตัว ใช้ความสามารถยังไง เช่นคำนี้พิซซ่า คุณครูเชื่อว่านักเรียนได้อยู่แล้วแหละ เพราะว่าเราเคยเรียนมา ไปเปิดในดิกชันนารีในคอมก็เปิดเจอ ตัว Z นะครับพิซซ่า อันนี้ไม่มีปัญหา แต่คำอื่นให้ดูจากรูปภาพแล้วลองเติมมาดู แล้วเวลาที่หนูกลับมาเรียนกับ teacher อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยว teacher จะเฉลยนะครับ เฉลยให้พวกเราดูว่ามันคืออะไรนะครับ โอเค เดี๋ยว โอเค กลับมาละ นี่นะครับ ให้แล้วทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่คุณครูจะเพิ่มเติมนะครับ ให้พวกเรานะครับ ได้ระบายสีด้วยนะครับ ระบายสีด้วยนะครับ มันเป็นสีขาวดำนะครับ ให้ระบายให้มันสวยงาม รูปร่างอะไรนักเรียนก็ลองระบายดู แล้วก็หาคำศัพท์ภาษาอังกฤษเติมลงไป เท่าที่จะทำได้นะครับ เดี๋ยวครูจะเฉลยอยู่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัว หลายคนกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ต่อไปแผ่นที่5ละแป๊บเดียว อันนี้ให้นักเรียนดูคำศัพท์นะครับ แล้วก็แยกประเภท คำนี้ทุกคนอ่านพร้อมกันนะครับ classify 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 แปลว่า แยกแยะนะครับแยกแยะ คือแยกแยะให้ออกระหว่างอะไร อันที่หนึ่งก็คือ fruits fruit นักเรียนรู้อยู่แล้วเนาะ แปลว่าผลไม้นะครับ ผลไม้ ส่วนคำที่สอง vegetables อันนี้เติม s เพราะว่ามันมีหลายชนิด ก็เลยมีหลายชนิดก็เป็นคำว่า vegetable ที่แปลว่าผักนั่นเอง ให้หนูลองเลือกดูนะครับว่าคำนี้ papaya ครูยกตัวอย่างให้ก่อน papaya แปลว่ามะละกอเราเอาเติมตรงไหนดี ตรงนี้หรือตรงนี้ครับตอบถูกเก่งมากเลยนะครับ papaya อยู่ในหมวดของผลไม้นะครับ papaya เป็น fruit นะครับ ทีนี้มันจะแยกกันได้ยังไง ก็คือถ้าปกติแล้วนะลูก คือผลไม้จะมีรสหวานสามารถทานได้เลย ส่วนผักก็จะมีรสหลายแบบนะครับ มีหวานด้วยแหละ มีผัก มีเผ็ด มีเปรี้ยวบ้าง คือส่วนมากจะต้องมีเอาไปทำเป็นส่วนประกอบของอาหาร ก็คือเป็นพวกผัก แต่ถ้าเป็น apple ที่เป็นผลไม้เนาะ banana หนูไม่ต้องเอาอะไรมาประกอบเลย คือสามารถรับประทานได้เลยนะครับ นี่คือข้อแตกต่างระหว่างผลไม้กับผักนะครับเพราะฉะนั้นให้แยกแยะอยู่นะครับ ว่าคำศัพท์แต่ละตัวมันเป็นอะไร เป็นผักหรือผลไม้ ลองดูนะครับ เปิดคำศัพท์ใน Google แปลภาษาหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าเปิดดูในหนังสือ หรือความรู้เดิมของเรา หรือถามคุณพ่อคุณแม่ มีหลายอย่าง แล้วถ้าเกิดทำไม่ได้ทำยังไง ไม่ต้องกังวล เดี๋ยวครูจะเฉลยเองนะครับ ให้ทำเท่าที่เราทำได้นะลูก ต่อไปหน้าสุดท้ายแล้ว โอ้โห ง่ายจังเลย อยู่ใน unit 6 นะครับ บทที่ 6 ของเรา ให้วาดรูปภาพ ตัวนี้วาดรูปภาพตามคำศัพท์ที่คุณครูให้มา บางคนนะครับ เคยมีรุ่นพี่เรานะครับ ให้วาดภาพนะครับ โอ้โห วาดรูปหมีซะงั้น ครูครับ ผมเห็นเป็นหมีอยู่แล้วครับ ผมเลยวาดรูปหมีไม่ใช่นะลูก ใจเย็น หมายความว่าดูคำศัพท์ข้างล่างก่อน คำศัพท์ข้างล่างเขาใช้คำว่า watch TV Watch TV แปลว่าดูทีวี หนูก็จะต้องวาดทีวีขึ้นมา เป็นเครื่องเป็นทีวี โซฟาต้องมาละ แล้วก็วาดพวกเรากำลังนั่งดูทีวีอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือให้มันเป็นภาพเกี่ยวกับคนดูทีวี โดยที่นักเรียนไปเปิดดูในเน็ตก็ได้ หรือว่าดูในหนังสือเรียน อันนี้แปลว่าดูทีวีนะครับ ต่อไปคำที่สองคำนี้อ่านว่า swimming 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 แปลว่าว่ายน้ำนะครับ นักเรียนก็วาดคนว่ายน้ำเพราะฉะนั้นส่วนคำศัพท์คำอื่นๆ นักเรียนบอกว่าครูครับ ผมจะทำถูกไหมก็ให้วาดตามจินตนาการ แต่ว่าคุณครูจะให้ความหมายไว้นะครับใครไม่เปิดคลิปนี้จะทำไม่ได้คำว่า swimming แปลว่าว่ายน้ำออกเสียงตามคุณครูด้วยนะครับ ต่อไปคำที่สาม camping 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 แปลว่าไปเข้าแคมป์หรือว่าไปกางเต็นท์นะครับคือ camping ถ้าเอาตรงตัวแปลว่าเข้าค่ายเข้าค่ายลูกเสือเข้าค่ายอะไรก็ตามที่ไปกางเต็นท์แล้วก็มีรอบกองไฟนักเรียนก็วาดมาดูภาพจากบทที่ 6 นะครับ หน้าแรกเลยแล้วนักเรียนจะทำได้ ต่อไปคำที่ 4 ออกเสียงตาม teacher นะครับ listen to music listen to music listen to music แปลว่าฟังเพลงนะครับหลายคนชอบฟังเพลงทำให้อารมณ์ดีขึ้นนะครับ แปลว่าฟังเพลงต่อไปข้อที่ 5 นะครับ ง่ายๆคำนี้อ่านว่า play a kite play a kite ช้าๆนะครับ play แปลว่าเล่น a kite แปลว่าว่าว play a kite แปลว่าเราเล่นว่าวนะครับนักเรียนก็วาดรูปนักเรียนเอาว่าววิ่งให้มันลอยขึ้นบนฟ้านะครับ play a kite ส่วนคำสุดท้าย ride a bike ride a bike แปลว่าปั่นจักรยานนะครับ ง่ายๆ นักเรียนก็วาดรูปนักเรียนปั่นจักรยาน โอเครู้แบบนี้แล้วคุณครูมั่นใจว่าพวกเราทำได้แน่นอนนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับ ดูแลตัวเองอย่างที่คุณครูเคยบอกนะครับทำอะไรบ้าง สวมหน้ากากอนามัยเวลาเราออกนอกบ้านนะครับหรือแม้แต่กระทั่งเขาเรียกอะไรมีบุคคลภายนอกมาที่บ้านเราอะไรเงี้ยเราก็ต้องสวมหน้ากากอนามัย แล้วก็เว้นระยะห่างอยู่ห่างจากเขาไม่อยู่ใกล้เกินไป แล้วก็ให้ล้างมือบ่อยๆนะครับ แล้วก็ให้พวกเราทานอาหารที่สุกๆนะครับ อย่าทานอาหารดิบ แล้วก็มีช้อนกลางด้วยถ้าทำได้แบบนี้ทุกคนจะปลอดภัยจากโควิด ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์เดลต้าแลมดาโอไมครอนนะครับ ทุกคนจะปลอดภัย คุณครูก็เป็นกำลังใจ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะลูก คือเด็กหลายคนหรือท่านผู้ปกครองนะครับ คิดว่าเอ๊ะ คุณครูเด็กไม่มาสบายหรือเปล่าไม่นะครับ เราต้องทำงานตลอด เช่น ผมต้องอัดคลิป ต้องทำกิจกรรมต่างๆ หลายอย่างต้องไปโรงเรียนไปเข้าเวรนะครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆไม่มาคุณครูไม่ได้สบาย แล้วคุณครูก็ห่วงใยพวกเราที่จะ เรียนไม่ได้เต็มที่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกอย่างกลับมาโดยเร็วนะครับ คุณครูรอพวกเราอยู่ โอเค หวังว่าคงได้เจอกันใน onsite ที่โรงเรียนนะครับ ไม่อยากเจอออนไลน์แล้ว เด็กๆเขาเบื่อแล้วนะครับ โอเค ทุกคนครับ คุณครูก็ขอ จบการสอนทำ ใบงานได้เพียงเท่านี้นะครับ ออนแฮนด์ขอให้ทุกคนตั้งใจทำนะครับ แล้วก็มาส่งคุณครูที่โรงเรียน